สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ ห่างหายกันไปนานเลยกับช่องช่องนี้อะนะ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็ เอ่อ เลยไม่กี่สัปดาห์ก็จะสอบปลายภาคแล้วล่ะ ไม่ค่อยว่างทำคลิปเท่าไหร่ ก็ขออภัยด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแก้เครียดสบายๆ ขอให้ทุกคนรับชมกันอย่างมีสีสัน ฮะ ขอ <laughs> ขอให้ทุกคนรับชมกันอย่าง อย่าง อย่างมีความสุขนะจ๊ะ ฉันมาแล้ว ฮะ
อ่อนโยน
ปึ้มโอ้โห
และเด็ดขาด
<laughs> จ้า เด็กขาดจ้า จะว่าจะยิงนกโดนวะ เอ้ย
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย
คิวเลน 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 <laughs> อย่านะ
อ่อนโยนและเด็ดขาด
โอ้ย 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 โอ้ย
You have been defeated.
กูจะไปรอดได้ไงก่อน
Enemy has been defeated.
ฮ่าฮ่า
Executed.
ฉันจะไปรอดได้ไงก่อนมาลุมซะขนาดนี้ ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว เคสเราอยู่นะ เคส
ลากหัวคมคม
ว้ายไม่โดน
ถอยไป
เพื่อ Oh my gosh คิวเลน
You have defeated an enemy.
เฮ้ แป๊บหนึ่งนะคะ
An enemy has been defeated.
สวยมากค่ะ ฉันมาแล้ว
An ally has
เอา มาแล้ว
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
Onslaught.
เอ้ย เด็ดปิง
You have defeated an enemy.
เก่งไหมคะ หนูเก่งไหมคะ เอา <laughs> หนูเก่งไหมคะ
Destroyed.
เออ มันก็โดนเหรอวะ
Your team has destroyed a tower.
โดนคีบแทนไหมก่อน อุ้ย อุ้ย อุ้ย
นี่เอาไว้
อุ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย อะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย อุ้ย
Been defeated.
อะไรอ่ะ กูห้าวมากเลยอะ
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate. Your tower has been destroyed.
ไปละจ้า อ่ะโอเมนโอเมนโอเมน วิ่นิดเดียว เออคิวเลนโอเค สวยครับ
An ally has been defeated.
อ้าย
Your tower has been destroyed.
ทำไมกูไม่กดอันตีวะ เฮ้ย อะไรอะ
Enemy onslaught. Shut down.
เออ เออ ไม่เข้าเลย เออ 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 เอาสิ เอาสิ
นี่มัน คุณคุณจังเลย Nice assisting. ลากหัวคม
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยไม่โดน โอ้ อะไรกันนี่ ปาบปาบ ปาบ
You have defeated an enemy.
โอ้ย อ้าว
You have been defeated.
คนโง่ เอาไว้ก่อนนะฮะ
Your team has destroyed a tower.
สวยค่ะฉี
การสื่อสารควรจะ
An ally has been defeated.
ไม่โดน
ถอยไป
Oh no มันเอากู มันเอากู
You have been defeated.
กูตายห่าเลยเนี่ย
Onslaught.
อืม อืม
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เออ โคตรแม่น
You have defeated an enemy.
<laughs>
Double.
ไม่แวนว่ะ ฮะ โดนอะไรวะ อ๋อ โดนคลิป เฮ้ย แวน แวน แวน
Bloodbath.
เฮ้ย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 
Been defeated. An enemy has been defeated.
อะเลนแคนกูละอะไรอย่างเงี้ย
Nice assist.